เอาขนมมา <coughs> ถวายเด้อหลวงปู่เด้อ ครับขนมโบราณครับหลวงปู่ครับ ครับขนมโบราณมาถวายหลวงปู่ครับ ผมมีถาดมีจานเนาะหลวงปู่เนาะผมกล่าวว่างนี่เด้อปู่เด้อ งวดที่ผ่านมาเนาะครับผมก็ได้ สองแปดแปดสองตรงๆเลยครับ
งวดงวดก่อนพุ่นได้หกหนึ่ง
หกหนึ่งครับก็คือ ได้มาสองงวดแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เหลือเซมซี่แล้ว
แมนครับ
เจ็ด
สำหรับงวดนี้ก็สิมาขอจากปู่อีกครับ สาธุสาธุสาธุครับขอให้มาอีกเด้อปู่ ขอให้ลูกหลานสมปรารถนาครับปู่ครับสาธุสาธุสาธุ ท่านผู้ชมครับเลขทูปเอ่อเลขเอ่อ เซียมซีตัวแรกนะครับก็คือเลขห้าครับ
อืมนี่ค่ะ
ครับ นี่ครับ
ตัวที่สองแล้ว
ครับ
แสดงว่างวดนี้เราให้สามตัวเลย
แม่
อืม
สองหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
สองหนึ่ง
บ้านเลขที่
ครับ
ห้าสองหนึ่ง
ห้าสองหนึ่งเอามาใส่กันใช่ไหม
ครับ อันนี้ก็คือบ้านเลขที่ของผมเลยครับท่านผู้ชมครับที่ปูให้ ห้าสองหนึ่งครับ นี่ครับ
กลับไป
กลับกันสลับกัน
อ๋อ สลับกันเหรอ
ห้าสองหนึ่งบ้านเลขที่เราหนึ่งห้าสองเนาะ
ครับ บ้านเลขที่ของผมก็คือหนึ่งหาสองครับ
นี่คือห้าสองหนึ่ง
อันนี้ หาสองหนึ่งครับ
หรือห้าสองเจ็ด
นี่ครับ
แสดงว่างวดนี้เราให้สามตัววะ
ครับ
เนี่ย
ปกติเพิ่นสิให้หลวงปู่สิให้แค่สองตัว
อืม
ครับวันนี้ให้สามตัวครับท่านผู้ชม
อันนี้บ้านเลขที่
ห้าสองหนึ่งหรือห้าสองเจ็ดเนาะ
ครับให้บ้านเลขที่เลย
อืม
หรือว่าเลขสีมาตัวนี้กับบรูเด้อครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เลข ซี เอ็ม ซี ครับที่ หลวงปู่สวงให้ครับ หรือว่าเพิ่นสิเมตตาให้ต้อนรับปีใหม่บ่ ครับ
ค่ะ
กับพ่อแน่ไง
เป็นแนวทางเนาะ
เพราะว่างวดนี้ก็เป็นงวดสุดท้ายเนาะของปีเนาะ
ไม่
เออเออไม่ใช่เนาะ
วันที่สาม
อีกงวดหนึ่งอืม
อืม ได้อีกงวดนึงครับ นี่ครับ
ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
แมนครับ นี่ปูขนมที่ปูมากครับ ขนมโบราณครับ ไว้ยังซี่ละครับปู นี่ก็อากาศหนาวแล้วเนาะ ท่านผู้ชมครับมื้อนี้อากาศหนาวแล้วครับ พาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภจากปู่คือเก่าครับ ลืมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ ลืมให้เบิ่งที่เลขฟ้าเอ็มร้อย ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์
ปู่ครับมื้อนี้ผม แล้วก็ กบหน้าครับมาขอโชคขอลาภจากปู่คือเก่าครับเพื่อไปนำไปฝากกับท่านผู้ชมเนาะครับปู่ครับใกล้ปีใหม่แล้วครับปู่ครับ กะมาขอตัวเลขของงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่ครับ เพื่อปู่สิเมตตาให้ตัวเลข ที่ตรงๆครับ ของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับปู่ครับ อ่า ในงวดที่ผ่านมาเนาะครับปู่ก็ให้มาสองวันแล้วนะครับ งวดนี้ก็มาขอเป็นงวดที่สามครับปู่ครับขอให้ ผมและก็ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกๆคนสมปรารถนาเด้อครับปู่ครับ สาธุสาธุสาธุขอให้ได้จับเงินหมื่นเงินแสนเด้อครับปู่ครับ ตัวที่ผมขอจากปู่ออกมาตรงตรงกับเลขธูปดอกที่ผมจุดนี้เด้อปู่ครับ
สิบหกธันวาเนาะ
ครับ ขอให้คนเขามาเบิ่งช่อง YouTube หลายๆครับปู่ครับ
เลขธูปตัวแรกครับ เลขธูปตัวแรกจากเขยอีสานใต้ขอหลวงปู่สวงครับเลขสามครับตัวแรก เดี๋ยวถาดรุ่นตัวที่สองหมองกันนะครับเด้อสิบหกธันวาคมหกสี่ครับ เลขธูปตัวที่สองครับของเขยอีสานใต้ขอหลวงปู่ เลขหนึ่งครับสามหนึ่งหรือสามเจ็ด ของตรงเด้อปู่เด้อสิบหกธันวาคมหกสี่นี่ ซอยลูกหลานและก็ซอยทุกคนเนี่ยเพิ่นจับเงินหมื่นเงินแสนเด้อปู่เด้อ สามหนึ่งหรือสามเจ็ดครับเดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สามพร้อมกันครับ สาธุสาธุสาธุ เลขธูปตัวที่สามครับ จากหลวงปู่สวงนะครับนี่ เขยอีสานใต้เพิ่นขอครับ เลขธูปที่เห็นคือสามหนึ่งเก้าครับหรือสามเจ็ดเก้า ของตรงเด้อปู่เด้อ แล้วก็ระวังนะครับเด้อ เก้าอาจจะกลายเป็นหกได้ครับ อาจจะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหกหรือเจ็ดเก้าเจ็ดหกครับ หรือจะเป็นสามเก้าสามหกตัวใดขอมาตรงๆเด้อปู่เด้อ สามเจ็ดเก้าสามหนึ่งเก้า สาธุสาธุสาธุออกตรงเด้อปู่เด้อสิบหกธันวาคมหกสี่ ให้ทุกคนที่เบิ่งเบิ่งคลิปนี้อยู่ ให้เพิ่นถือเลขถือลอตเตอรี่ รางวัลใหญ่เด้อปู่เด้อ หรือสิมาตกเก่าบ่นี่ สาธุสาธุสาธุโปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชมครับนำเสนอให้ทุกคนเบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง มักบ่มักบ่ว่ากันครับ แต่ปู่เราก็ให้มา หลายงวดแล้วครับงวดนี้บ่แน่นะครับเนาะ ออกตรงแม่ปู่ ผลขนม มีแต่ขนมโบราณครับเราคือสิมัก ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สาธุสาธุสาธุ